แม่ใหญ่ๆนี่จักบาทครับนี่เปิดไว้จักบาทขออนุญาตครับผม
65,000ครับ
65เนาะเพิ่นท้องบ่
ท้อง
ท้องพร้อมเนาะแม่ใหญ่นี่ท้องเลยที่พี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้ปื้ยสูงได้บ่150นี่
ครับ
ได้เนาะได้เนาะ150บวกได้สูงใหญ่ได้พี่น้องเนาะ ปาดพี่น้องใหญ่ดำมืดเลย ดำเลยสายต่าง ผสมแน่ละพี่ผสมมาพี่น้องดำมืดเลยพี่น้องเนาะปาดใหญ่ท้าย สูงอยู่150แต่ว่าท้ายดีพี่น้องท้ายดีต้นโตดีเพิ่นผสมมาบ่เพิ่นผสมมาแล้วบ่ครับนี่ ท้องแล้วเนาะ
ท้อง
ท้องแล้ว6เดือนแล้วพี่น้องท้อง6เดือนแล้วพี่น้อง อุ้ยใหญ่แห้งพี่น้อง เบิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคือคักแห้งราคาควายสิแลนบ่ราคาควายสิเป็นจังไดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลเฮาสิพาพี่พาน้องออกสำรวจพาเบิ่งพาน้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาเราพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุมสุคน กะมื้อนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปนะครับช่องตระกูลกอพอเพียงก็มีสินค้า ที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นเครื่องประดับโม่ควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละ150 บาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละ550 บาทเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งคู่150 บาทนะครับ เราจะมีคลิกนะครับคลิกกระดูกดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้350 บาทครับ350 บาท350 บาทนะครับชุดหนึ่ง มีทรงเก็บเงินปลายทางครับผมแล้วก็คลิกไม่นะครับไม้ชิงชัง ตัวนี้ก็ดังดีพี่น้องเนี่ย ชุดนี้300 บาทครับ300 บาท ตัวนี้300 บาทนะครับพร้อมสายเด้อ300 บาทนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืม 0857457439 คือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนท่านของช่องตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ
ควายเผือกจักบาทเนาะครับนี่ เปิดจักบาทครับ หมื่นไปปลายเพิ่นว่าหมื่นไปปลายเพิ่นบ่ทันบอกราคาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่อันแม่นี่ก็ใหญ่ๆพี่น้องเนาะแม่ใหญ่แม่งามแม่บักใหญ่เพิ่นเปิดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สูงอยู่150หัวใหญ่ พาดหัวใหญ่พาไปพี่น้องเนาะหัวใหญ่พาไป แม่ใหญ่ๆนี่จักบาทครับนี่เปิดไว้จักบาทขออนุญาตครับผม
65,000ครับ
65เนาะเพิ่นท้องบ่
ท้องครับ
ท้องพร้อมเนาะแม่ใหญ่นี่ท้องเลยที่พี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้ปื้ยสูงได้บ่150นี่
ครับ
ได้เนาะได้เนาะ150บวกได้สูงใหญ่เด้พี่น้องเนาะ พี่น้องใหญ่ดำมืดเลย ดำเลยสายต่าง ผสมแน่ละพี่ผสมมาพี่น้องดำมืดเลยพี่น้องเนาะปาดใหญ่ท้าย สูงอยู่150แต่ว่าท้ายดีพี่น้องท้ายดีต้นโตดีเพิ่นผสมมาบ่เพิ่นผสมมาแล้วบ่ครับนี่ ท้องแล้วเนาะ
ท้อง
ท้องแล้ว6 เดือนแล้วพี่น้องท้อง6 เดือนแล้วพี่น้อง อุ้ยใหญ่แห้งพี่น้อง เบิ่งควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้อง สายพัฒนาเพิ่นล่ะพี่น้องผู้ใดใหญ่งามอีหลี ท้อง6 เดือนพี่น้องนี่ว่าไอ้ตัวนี้ท้อง6 เดือน เพิ่นเปิดในราคาทองเนาะเปิดในราคาทองประกันทองพร้อมเรียบร้อย
กันเลย
สุดยอดเลยอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
087
07
087
087
439
439
8094
8094พี่น้องแม่บักใหญ่ท้องแล้ว6 เดือนผู้ใดสนใจอยากเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาสายสูงเพิ่นพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องเอาต่อรองได้พี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผมหมานแล้วบ่เฮาหมานละตี <laughs> โอเค อันนี้สายเหนือบ่พี่น้องเนาะมาเบิ่งราคาสายเหนือกัน สองแม่สาวบักใหญ่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับผมเปิดไร่อะไรจังไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้40,000ครับ
40,000ตัวนั้นดิ
ครับตัวนี้เปิดไว้8,500ครับ 28,500
8 28,500พี่น้อง28,500ตัวนี้40,000ใหญ่กว่ากัน อ่ะตีเป็น
ครับตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ครับนี่เนื้อครับ
อ๋อตัวควายเนื้อเพิ่นตีเป็นควายเนื้อ40,000แม่28,500ผู้พี่น้องตอนนั้นตัวผู้สองตัวเพิ่นเปิดไว้ ต่อรองได้สายเนื้อเพิ่นตีเป็นสายเนื้อทั้งสองตัวเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผู้ใดสายเนื้อเพิ่น40,000 28,000เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่สะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผม
ครับ083
083
606
606
7238 8
7238พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดอันนี้เพิ่นตีเป็นสายเนื้อ40,000 28,500เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาเบิ่งทางพี่น้องเนาะมาเบิ่งควายงาม เพิ่นได้กันห้อยก้อยมันนะบ่ บ่โอเค เพิ่นได้ขายแล้วบ่ตัวนี้
บ่จ้า
โอ้บ่ตัวนี้จักบาทครับตัวนี้งามๆนี่
ตัวนี้23
23,000ควายงามเพิ่นพี่น้องงามงามพี่น้องบักผู้น้อยงามรอต้นโตดีแข้งขาดีอัตลักษณ์สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งสีสันเพิ่นพี่น้องเพิ่นเลี้ยงจังไดมาอ้วนเนี่ยเนาะ23เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยงามควายงามพ่อใดฮือ ฮู้พ่อเพิ่นบ่
พ่อเพิ่นคือว่าบักอิหยังล่ะ
ลูกมีเรามีก่อเนาะลูกมีเรามีก่อเอาไปเป็นพัฒนาต่อยอดพูดอ่ะไปตามไปเป็นพอขอกพอขายพอพันพอคุ้มฝูงได้แข้งขาดีเนาะ23เนาะเพิ่นเปิดไว้ ขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่เนาะครับผม
096
096
816
816
8990
เท่าไหร่ก่อน
8990
8990พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะ คือคักอยู่พี่น้องคือคักพอสมควรควายงามหลายควายเนื้อก็หลายพี่น้องผมเปิดให้ทุกสายเลยพี่น้องเนาะเพิ่นได้ขายกันก็หลายพี่น้องเนาะนายฮ้อยจากเวียดนามมาหลายพี่น้องเนาะ มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศเอ้า
พอถึงราคาถึกๆนี่นะเอาอาจารย์
มาขออนุญาตพ่อใหญ่แตะเอ้าใหญ่แตะเปิดจังไดหน่อยๆนี่
เปิด8,000บ่พอหมื่น ต่อรองได้อีก้
โอ ยควายเพิ่นบ่พอหมื่นพี่น้องบักเถิก
บักเถิก จะมาคือผู้จูงไงครับว่า
<laughs> อย่าฝ่าวขายเขาว่าคือผู้จูงหลายว่าซั่น
อยากขายขนาด
8,000นี่พี่น้องนี่ถึกๆของห้อยแตะ
ครับ อยาก ได้นี่
โอ้ยอยากซื่อๆตัวผู้เด้อพี่น้อง
ตัวผู้ แบบไง
เอาไปต่อยอดเอาใหญ่หืนจอยเนาะ
ต่อยอดเอา โอ้ยมันหิว
จอยคือเจ้าของเพิ่นว่า <laughs> โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ครับผม 086 257 8413 พอจะแต่ค่อยถือค่อยหน่อย
ห้อย โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม ห้อยก้อยได้ขายแล้วบ่ตัวนี้ บ่ทันได้ขาย
เอาเป็นพ่อพันธุ์เลยนี่พ่อ
เนาะเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ห้อยก้อยเพิ่นว่าควายรอเพิ่นพี่น้อง
7 เดือน
17 เดือนลูกผู้ใด ลูกเบิ่มเนาะป้าสูงคักเนาะ140บวกเลยเนาะสูงอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งแข้งขาตนโตสูง140ได้พี่น้องควายตัวนี้แต่ว่าสีเนี่ยมันแต้มกันมาซื่อๆพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ขายได้นี่140บวกได้สีสันดีๆเนาะ สีดีๆแข้งขาใหญ่เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงยังน้อยๆอยู่พี่น้องหน้าตารอๆของห้อยก้อยเพิ่นว่าเปิดไว้ 35,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้อยก้อยเพิ่นเปิดไว้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยก้อย088 070 2209ห้อยก้อยจากเสรทวัดบุรีเนาะห้อยก้อยทวัดบุรีเพิ่นได้มาพี่น้องอ่ะ ผู้ใดสนใจเอาไปพอขอกพอขายพอพัน โทรมาเบอร์นี้ อ่ะต่อรองเอา มันมาเด้อห้อยก้อยเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ลูกผู้ขออนุญาตครับผม แม่บักใหญ่คือใหญ่คักแม่เพิ่นเนาะฟาดมาหน้าตาตนโตหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องงามงามเขาเปิดดีๆพี่น้องเขาวงคันซ้อนเพิ่นว่าพี่น้องอัตลักษณ์สุดยอดเลย
ไปส่งกล้วยให้เพิ่นมาหาเพิ่นซื้อน้ำเฮา
ลูกชาย ลูกชายงามงาม
ไปว่าปีไหม
พูดนะพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องพูดนะ
ฮะ บ่ตัวบ่รถมา
ลูกชายงามพี่น้องพูดนะ
บ่ นี่เราเพิ่นหาเพิ่นซื้อดอกว่าเพิ่นว่าไม่รถไปว่าปี
โอ้เพิ่นกำลังต่อรอง เปิดไว้จังไดคมนี่
เปิดไว้75ครับ
75เพิ่นเปิดไว้แม่เพิ่นคือใหญ่แท้เนาะ
ครับผม
แม่สูงแม่ใหญ่ครับพี่น้อง100 เกือบ 150บวกพี่น้องแม่เพิ่นเกือบ150บวกนี่ลูกชายงามงามพี่น้อง
ไก่อยู่เนาะ
ลูกชายงามเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ ได้กันแล้วบ่
ยังครับมันเพิ่นให้ผมไปส่งผมบ่ได้ไปแม่
ยัง โอ้
เอามาเขาเจ้ามานำ
กำลัง ขาดกันอยู่ตอนส่งนี่ตัวนี่เนาะ
เขาเจ้ามานำแม่ก็จะว่าพ่อใหญ่มันไปขายงัวอยู่
<laughs> ขาดกันอยู่ตอนส่งอยากได้งัวใหญ่เอาควายใหญ่ควายงามไปเลี้ยงเนาะโอ้ยมันใหญ่มันงามอีหลีมันบ่มีรถ อันโอ
ไปส่งคนนั่น้แหละผ่านทางคนตัวพัน
ย พูดอ่ะงามงามพี่น้องพูดนะ
รถรับจ้างหลายอยู่
นี่ครับรถพยาศักดิ์ก็ไม่เอ็มเลยครับอยู่
เออ เออ
ฮะ
ว่าปีไหมครับ
เออ
มา
รถภาษาก็ไม่เอ็มเลยครับ
เออ
อยู่ว่าปีแต่ก็รถเพิ่นเอารถมาสองคันไหมครับรถระหว่างไหม
เออเดี๋ยวจังถามผมหรอกเดี๋ยวจังถามมันรถหลายอยู่ทางว่าปี
อืม
มีรถหลายอยู่ไอ้รถว่าปี
ว่าปีก็บ่ไกลเท่าเนาะ
บ่ครับนี่ใกล้ๆเนี่ย
บ่ไกลปานใด โอเค อ่ะ ก่อนสิได้กันขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
093ครับ
093
1832
1832
960ครับ
960อุ้ยควายงามควายใหญ่เพิ่นควายพัฒนาเพิ่นกำลังต่อรองมันงามผู้ใดก็อยากได้เอาไปเลี้ยงพี่น้องแต่ว่าลูกชายเพิ่นงามข้างนอกท้ายตันคือหรือ59บ่เพิ่นเปิดได้หรือเท่าใดก่อนโอ้75เพิ่นเปิดไป
75ครับ
มันกลับกัน <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมมันหมานเอ้ามาสวัสดีพ่ออ้วนสวัสดีครับพ่ออ้วนชุมแพได้ควายงามมาเอ้ยสายเผือกเพิ่นแม่สาวหน่อยสายเผือกงามๆเพิ่นเอามาเปิด
ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม ครับได้แม่เผือก 8 เดือนอาจารย์8 เดือน
8 เดือนหัวแต่8เดือนพี่น้อง
ลูกไข่มุกขาว
ลูกเจ้าไข่มุกขาวพอดังสายเผือก
สายเผือกครับ
เปิดไว้จังไหนพ่ออ้วน
เปิดไว้25,500อาจารย์
25,500เพิ่นเปิดไว้โอ้ถ่ายงามพี่น้องถ่ายงามๆเบิ่งถ่ายเพิ่น
120 บวกอยู่ครับ
120บวกความสูงเพิ่นพี่น้องได้ซิที่เด็ดมาเอาได้เด็ดพ่ออ้วนเพิ่นว่ามื้อนี้เนาะ
สวยได้อาจารย์นางงาม
โอ้หน้าสวยหน้างามเขาแก้วเนาะ
โหนก
สุดยอดเลยโอเคอัตลักษณ์สุดยอดได้เลยสายเผือกเนาะ
คอกับใหญ่ไรกว้างครับ
ไหล่กว้างดีเบิดเนาะ
ครับผม
ขวัญมงคลมีเบิดนี่ขวัญสองทาง
แม่นครับ
โอเคเลยพี่น้องสุดยอดอ่ะพ่ออ้วนเปิดไว้ราคาเบาๆ 25,500 โอเคอ้าวขอ
25,000ครับผม 500 บาท แต่ก็มีแม่ลูกเดี๋ยวฝากนะครับ
โอ้นี่บ่เอาแม่ลูกแม่ลูกอีก
แม่ 141
อุ้ยเนาะ
ลูกแรกครับผมลูกแรกครับผม
สดๆอยู่เนาะลูกแรกเด้พี่น้องนี่ แม่สดๆอยู่สูง 141 ลูกสาวงามเนาะลูกสาวงามเปิดจังไดบาทนี่โคมนี่
ลูกสาวครับ ตัวนี้เปิดไว้39,000อาจารย์
โอ้ย39,000แม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้องนั่นลูกสาวงามได้พี่น้องนะ
39,000
ลูกสาวงามดูนะพี่น้อง
เรื่องง่ายจับได้
141ได้แม่นี่พี่น้องว่าแตาลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดราคากับเบาๆ
ครับ
39เท่าไหร่ก็
39,000
39,000ซื่อๆเพิ่นว่าตัวนั้น25,500 ของพ่ออ้วน
ต่อรองได้อีก แม่นครับ แม่นครับ
ที่เด็ดเพิ่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรพ่ออ้วนบัด
086
086
983
983
6548
6548เพิ่นได้มาชุดนี้โคมนี้
ครับ
39ตัวนี้25,500เพิ่นเปิดไว้สาย
ต่อรอง สายเผือกลูกไข่มุกขาวครับ
ไข่มุก ลูกไข่มุกขาวงามงาม
ครับ
สวยๆหน้าตาสวยครับพี่น้องเนาะมันหมานเด้อพ่ออ้วนเด้อขอบคุณหลายๆครับผมพ่ออ้วนชุมแพเพิ่นได้มาชุดนี้พี่น้องเนาะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะมื้อนี้ควายเข้าตลาดอ่ะดูคือคักคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหอยเวียดเข้ามาเป็น ไม่หอยหลักคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตลาดนัดชมภูบุตรเฮา คือคักพี่น้องสายนี่เป็นสายควายสายพัฒนาสายควายงามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจะพาพี่พาน้องออกเบิ่งราคากันควายงามราคามันสิเป็นไดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ควายงามเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นสิเปิดจังได ไปซื้อได้ขายกันแน่อยู่เด้อพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นคือหมุนเบิ่งคักแต่พี่น้อง แม่หรือผู้เนาะนี่เนาะ ควายงามเพิ่นผู้น้อยทั้งสองตัวพี่น้องผู้น้อยทั้งสองตัว อ่ะ เบิ่งควายงามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ควายแม่งามงามพี่น้องเนาะ ชมเนาะ เพิ่นฉีดสีแล้วบ่เพิ่นอันนี้แล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ ห้อยเวียดซื้อหลายเด้อพี่น้องห้อยเวียดมาซื้อหลายอ่ะ มาเบิ่ง ควายสองตัวนี้เดี๋ยวสิมาถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ห้อยเวียดกำลังต่อรองเพิ่นให้โอกาสเพิ่นต่อรองกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้โอกาสเพิ่นต่อรองซะก่อน อ้าวเพิ่นได้ขายไปแน่แล้วตัวนี้อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาเราพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุสุคน กะมื้อนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปนะครับช่องตระกูลกอพอเพียงก็มีสินค้า ที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นเครื่องประดับหม้อควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละ150 บาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละ550 บาทเด้อพี่น้องเด้อ1คู่150 บาทนะครับ เราจะมีคลิกนะครับคลิกกระดูกดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้350 บาทครับ350 บาท350 บาทนะครับชุดหนึ่ง มีส่งเก็บเงินปลายทางครับผมแล้วก็คลิกไม่นะครับไม้ชิงชัง ตัวนี้ก็ดังดีพี่น้องเนี่ย ชุดนี้300 บาทครับ300 บาท ตัวนี้300 บาทนะครับพร้อมสายเด้อ300 บาทนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืม 085 745 7439 คือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนท่านของช่องตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ